สวัสดีแฟนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ติ๊กตุ๊กมวย Channel อยู่กับผมบังรัตน็อกดาวครับ พาแฟนๆมากันที่เวทีมวยราชดำเนินศึก RWS RajadamnernWorldSeries ครับ135 ปอนด์ครับชิงเงินรางวัล1 ล้านบาทครับ เป็นการชกกันระหว่าง ลำน้ำมูลเล็กออัจฉริยะครับ เจอกับบัวเขียวปอเปาอินครับโอ้โหถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ ไฮไลท์ครับที่เชื่อว่าหลายมีไม่น้อยครับที่แฟนมวยไม่น้อยครับที่รอติดตามดูคู่นี้ครับนี่ครับ ซ้ายกับขวาครับ ถือว่า เป็นความโชคดีของลำน้ำมูลเล็กครับที่เข้าเวรแทนฟุกน้อยฟุกบะหมี่เกี๊ยวครับที่ป่วยก่อนหน้านี้นี่2 วัน น่าติดตามครับ ว่าเกมบนเวที ในรูปแบบ กติกา RWS นี่จะจบลงแบบไหนนี่ครับบัวเขียว ลำน้ำมูลเนี่ยเพิ่งรู้ตัวได้2 วันครับ สภาพร่างกายอาจจะเป็นรองแต่ว่าชื่อชั้นกระดูกมวยนี่ เหนือกว่านิดๆครับนี่ครับ ทำให้คู่มวยคู่นี้นี่ได้มาชกกันได้ครับนี่ครับซ้ายกับขวานี่ครับนี่ครับฮุกขวาลำน้ำมูลบัวเขียวแข้งซ้าย แข้งซ้ายเนี่ยครับ ซ้ายธรรมชาติครับ ลำน้ำมูล บัวเขียวครับ ฟิตซ้อมอยู่ค่ายมวยปอเปาอินครับ แข้งซ้ายนี่ครับใครออกนี่ครับใครออกก่อนนี่ถึงก่อนครับ ก่อนชกนี่ ได้มีโอกาสพูดคุยกับบัวเขียวครับถือว่า น้องชายก็บอกว่า ชื่อชั้นนี่เป็นรองครับแต่ว่าในกติกา3 ยกครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นี่ครับผ่านมา1 ยกแล้วก็ถือว่าสู้ได้ดีนี่ครับแข้งขวาบัวเขียวบ้างนี่ครับ ร่างกายดีครับ ถึงแม้กระดูกการผ่านมวยอาจจะเป็นรองนี่เสียบเข่าขวานี่ครับสวนแข้งซ้ายลำน้ำมูล ลำน้ำมูลแข้งซ้าย169 เซนติเมตรครับลำน้ำมูลอายุ 24 ปีครับ ส่วนทางด้านบัวเขียวนี่177 เซนติเมตรครับ อายุ 20 ปีเท่านั้นครับนี่ครับ หมดยกที่1ครับเดี๋ยวตามเกมมันต่อ มาตามเกมเวทียกที่2ครับ ของคู่ไฮไลท์ของรายการครับ ลำน้ำมูลเล็กอ.อัจฉริยะน้ำมูลทางด้านมุมแดงส่วนมุมน้ำเงินนี่บัวเขียวปอเปาอินครับกราฟคะแนนขึ้นมาสักเมื่อสักครู่นี้นี่ให้ลำน้ำมูลครับชนะ2-1 เสียงครับ บัวเขียวยกนี้นี่ต้องเดิน ทำให้ชัดเจนครับนี่ครับ แข้งซ้าย แข้งซ้าย นี่ครับโอ้โหแข้งขวาสวยงามครับนี่ครับ แข้งซ้าย โดนเข่าขวาโอ้โห ตกสะใจดีเลยครับบัวเขียวนะครับขยับเดินเข้าไป แข้งขวาฮุก แต่ว่ายังไม่โดนถึงตัวครับ นี่ครับขยับเดินเข้าไปแข้งซ้ายลำน้ำมูลแข้งซ้ายลำน้ำมูลยังติดบัง เดินเข้าไปขยับเข้าไปบัวเขียวนี่ครับพยายามจะสับขาล่างแต่ว่าไม่ถึงนี่ครับจิ้มซ้ายลำน้ำมูลนี่ครับ ก็ยังไม่นี่ครับแข้งซ้ายนี่ครับบัวเขียวมั่นใจในร่างกายเลยครับ นี่ครับโดนถีบดักไว้ แข้งซ้าย แข้งซ้ายอีกที บัวเขียวเหมือน ว่ายังไม่ถนัดครับเกมของตัวเองนี่ครับต่อยหมัด 1-2 ไม่ถึงก็ขยับเดินเข้าไปแข้งขวายังติดบังครับนี่ครับลำน้ำมูลก็พยายามจะชกในรูปแบบตั้มรับจับทางแล้วครับนี่ครับเขี่ยขาหักเหลี่ยมล้มลงไปนี่ครับบัวเขียวอย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งถอยครับนี่ครับเดินขยับเข้าไป แข้งซ้าย ขยับเข้าไปแข้งซ้ายคืนลำน้ำมูลยังติดบัง ขยับเดินเข้าไปบัวเขียวฮุกซ้ายเข้าวงในตีได้หรือเปล่านี่ครับ ก็ยังทำอะไรไม่ถนัดครับ แข้งขวาบัวเขียว บัวเขียวแข้งขวาอีกทีแข้งซ้ายคืนลำน้ำมูลนี่ครับ โอ้โห แข้งซ้ายแข้งซ้ายแข้งซ้ายโอ้โหสามแข้งครับ นี่ครับเข้าวงในก็ยังทำอะไรกันไม่ได้กรรมการต้องแยกออกมาก่อนครับ ป่ายกที่สองครับ บัวเขียวยังเดินนี่ครับขยับเดินเข้าไปฮุกซ้ายที แข้งขวา ทีบดักไว้ แข้งซ้ายไม่ถึง แข้งขวา ลำน้ำมูล ก็อย่างที่ผมเรียนมาให้ทราบครับว่ากระดูกการผ่านมวยนี่ลำน้ำมูลนี่ดีกว่านี่ครับเจอแข้งฟาดหางโอ้โห โอ้ต้องชื่นชมครับที่คนไทยนี่เห็นได้ยากครับอาวุธศิลปะแม่ไม้มวยไทย เนี่ยกระดูกการผ่านมวยของลำน้ำมูลนี่ดีกว่าเยอะครับแล้วตามเกมกันต่อยก3มาตามเกมกันต่อบนเวทียกที่3ครับ นี่ครับ ต้องชื่นชมบัวเขียวครับ ที่สู้มาได้ ถึงตอนนี้ครับ กราฟคะแนนเมื่อสักครู่นี้นี่ให้ทางด้านลำน้ำมูลเล็กครับชนะ บัวเขียวก็ไม่มีอะไรจะเสียต้องเดินนี่ครับ แข้งขวา ปีเร่งกองรัวครับ พยายามจะไล่ต่อยเพื่อพลิกสถานการณ์เลยครับบัวเขียว แต่ว่ายังพอมีเวลาครับ20 วิบนเวที นี่ครับ แล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ นี่ครับไฮไลท์ ครับรอกรรมการรวบรวมใบคะแนนชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ ไม่มีปัญหาเป็นทางด้านลำน้ำมูลเล็กอ.อัจฉริยะสามารถเอาชนะคะแนนบัวเขียว ปอปาอินไปแบบสนุกตื่นเต้นทั้ง3ยกครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับที่นี้ผม